ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานนะครับผมนะสำหรับใครที่ได้ดูก็จะรู้เรื่องเลยทันทีนะครับผมนะว่าพี่พูดอะไรไปบ้างนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมนะสามารถกลับไปดูได้ที่รูปตัวไอเลยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตสิบแปดอีกแล้วนะครับผมนะฮะเป็น spoil ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะว่าในอัปเดตสิบแปดนั้นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะฮะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะเชื่อเถอะนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะ spoil มาอีกเยอะๆเลยนะครับผมนะเพราะว่า Blox Fruit เราเนี่ยเน้น spoil ไม่เน้นอัปเดตนะครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับผมนะสำหรับ Blox Fruit ของเราก็นั่นแหละนะครับผมนะฮะเออก่อนที่เราจะรับชมกันนั้นนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะไม่รอช้านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะที่แมนชั่นนะครับคุณผู้ชมเอาจริงๆนะครับผมนะหลังจากที่พี่เคยสุ่มมาแล้วนะครับผมนะฮะเกือบยี่สิบปีเนี่ยนะครับผมนะพี่ไม่เคยสุ่มผลปีศาจได้ผลดีๆบ้างเลยนะครับผมนะฮะขออนุญาตสุ่มผลหน่อยละกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลบอมบอมโอ้ยก็นั่นแหละนะครับผมนะถึงมันจะปรับมาดีแล้วนะครับผมนะก็ไม่ได้อยากได้หรอกครับผมนะราคามันถูกเกินนะครับผมนะเฮ้ยผลเกิดพอดีเรียบร้อยนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลแสงของเรานั่นเองนะครับผมนะก็ขออนุญาตเก็บก่อนเลยละกันนะครับผู้ชมฮะเออโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะว่าในคลิปวิดีโอนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมนะเราขอเกริ่นอย่างนี้นะครับว่าในอัปเดตสิบแปดนะครับผมนะยังคงคอนเซปต์นะครับผมในเรื่องของการ revamp นะครับผมนะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าการ revamp คืออะไรนะครับการ revamp นะครับผมนะฮะคือการปรับเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าโมเดลต่างๆนะครับหรือรวมไปถึงรูปแบบของ skill นะครับผมนะฮะให้มันมีความใหม่มากขึ้นนะครับผมนะฮะไม่ให้มันเก่าอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นนะครับผมนะนั่นก็คือขาไฟนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมีการ revamp ให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับผมนะฮะไม่ให้มันเก่าไปตามอายุนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกม Blox Fruit ของเราเนี่ยนะครับผมนะฮะอยู่กับพวกเราเนี่ยก็มาหลายปีแล้วนะครับผมนะฮะบางสิ่งบางอย่างมันก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นนะครับดูใหม่แล้วก็ดูว้าวขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะฮะแล้วก็อัปเดตสิบแปดนะครับผมนะก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับผมนะอยู่ในช่วงของการ revamp นะครับผมนะของใหม่เนี่ยนะครับผมนะน่าจะยังไม่มีนะครับผมน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนโมเดลซะมากกว่านะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับและต่อมาเป็นเรื่องของผลแสงกันบ้างนะครับผมนะฮะเมื่ออัปเดตที่แล้วหรือว่าอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ skill มีการ revamp เกิดขึ้นยกชุดยกเซตเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฉบับที่ยังไม่ตื่นแล้วก็ตื่นนะครับผมนะมีการยกชุด revamp หมดเลยนะครับผมนะแต่พออัปเดต สิบ สิบแปด มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ skill อีกแล้วอันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับผมนะฮะคือแบบว่าไม่ถูกใจนะครับผมนะฮะก็คือแบบว่าอยากเปลี่ยนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะก็คืออัปเดตที่แล้วมันไม่ถูกใจก็คือว่าในอัปเดตนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็แล้วแต่เขานะครับผมนะทำมายังไงกูก็เล่นอย่างนั้นแหละนะครับผมนะฮะทำมาดีกูก็เล่นดีไงเออประมาณนี้นะครับผมนะฮะผู้พัฒนาชอบยังไงนะครับผมนะพวกเราก็คงจะเออขัดขืนอะไรไม่ได้นะครับผมนะก็คงจะต้องชอบตามแบบนั้นนะครับผมนะฮะแน่นอนครับผมน่าจะเป็นผลแสงตื่นแน่นอนนะครับผมนะลักษณะของ skill เนี่ยสวยงามขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเออมาต่อกันได้ที่ทางด้านของผลยามิยามิของเรานะครับผมนะหรือว่าผลแห่งความมืดนั่นเองนะครับเหมือนจะมีการ revamp เกิดขึ้นเช่นกันนะครับผมนะฮะสำหรับผลมืด วี สอง หรือว่าผลมืดตื่นของเรานะครับผมนะฮะซึ่งผลมืดโดยปกติแล้วนะครับผมนะฮะเป็นผลที่ใช้ในการเล่นสายดาบได้ดีเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็จะมีการ revamp เกิดขึ้นในอนาคตในอัปเดตสิบแปดเนี่ยนะครับจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าหลังจากที่มันอัปเดตมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันจะยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับผลมืดของเรานะครับผมนะฮะ skill อาจจะสวยขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วอาจจะน่าใช้ขึ้นใครจะไปรู้นะครับผมนะฮะก็คงจะทำมาดีแหละนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะอาจจะเปลี่ยนทางด้านของผลมืดของเราที่เล่นสายดาบเนี่ยนะครับผมนะกลายมาเป็นสายผลอย่างเต็มตัวใครจะไปรู้นะครับผมนะฮะก็ต้องรอลุ้นอีกเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับผลมืดของเรานะครับผมนะฮะเออและท้ายที่สุดนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นทางด้านของการ revamp นะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมถ้าสังเกตดีๆตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นรูปทางด้านของโรงงานสมายนะครับผมนะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมนะฮะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้มันดูแบบอืมนั่นแหละนะครับผมนะน่าเล่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนหยักนู่นนี่นั่นนะครับผมนะฮะเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับโรงงานสมัยของเรานะครับรู้สึกว่าจะมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือแค่ภายในนะครับผมนะฮะภายนอกอาจจะดูเหมือนจริงกว่านี้นะครับผมนะฮะก็ต้องรอดูรอลุ้นต่อไปนะครับส่วนภาพบนนี้นะครับผมนะฮะเข้าใจว่าเป็นทางด้านของโพสต์ทาวนะครับผมในในโลกที่สามหรือว่าเกาะแรกของเรานั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะอาจจะเป็นเกาะใหม่ก็ได้นะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นโลกหนึ่งก็ได้นะที่มันแบบว่าเป็นเกาะกลางอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับผมนะก็ยังไม่แน่นพอนะครับผมนะก็มีการคาดเดาไปต่างๆนานานะครับผมนะฮะสำหรับเกาะอันนี้นะครับผมนะใครที่มีความรู้ยังไงนะครับผมนะฮะหรือว่าไปรู้วงในมายังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะว่าเกาะข้างบนเนี่ยนะครับผมนะฮะมันคือเกาะใหม่เกาะอะไรนะครับผมนะหรือว่ามันอยู่ส่วนไหนของในเรื่องของอนิเมะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะใครเคยเห็นใครเคยดูมาสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับข่าวสารอัปเดตสิบแปดล้วนๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับอัปเดตสิบแปดของเรานะครับผมนะน่าจะหนักไปทางด้านของการ revamp มากกว่านะครับผมนะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะรูปร่างของโมเดลต่างๆนะครับผมนะให้มันดูดีขึ้นให้มันดูสวยขึ้นให้มัน smooth ขึ้นโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.